คำอธิษฐานอันศักดิ์สิทธิ์ที่จะเปลี่ยนชีวิตคุณอย่างน่าอัศจรรย์ ในนามแห่งพลังงานภายในทั้งหมดของข้าพเจ้า และด้วยแก่นแท้อันบริสุทธิ์ที่สถิตอยู่ในตัวข้าพเจ้า ข้าพเจ้า เอ่ยนามของท่าน ขอสละคำสาปทั้งหมดออกจากชีวิตของข้าพเจ้า จากชีวิตทางจิตวิญญาณของข้าพเจ้า ข้าพเจ้าขอสละการขาดอำนาจและความอ่อนแอทางจิตวิญญาณ จากนี้ไป ข้าพเจ้าสารภาพว่า ข้าพเจ้าเป็นหนึ่งเดียว สมบูรณ์และครบถ้วนด้วยพลังแห่งพระวิญญาณบริสุทธิ์ และคำอธิษฐานของข้าพเจ้า จะได้รับการตอบรับณที่นี้และเดี๋ยวนี้ จากความคิด ความรู้สึก และคำพูดของข้าพเจ้า จะมีแต่คำแห่งชัยชนะออกมา จากวันนี้เป็นต้นไป ข้าพเจ้าและทุกคนรอบข้างข้าพเจ้า จะถูกโอบล้อมด้วยชัยชนะและความสุข ข้าพเจ้าขอสละโรคภัยไข้เจ็บที่ได้รับสืบทอดมาจากบรรพบุรุษของข้าพเจ้า ออกจากชีวิตของข้าพเจ้า พวกมันไม่มีอำนาจเหนือข้าพเจ้า ด้วยพลังแห่งจิตวิญญาณอมตะที่ตระหนักรู้ ข้าพเจ้าได้รับการรักษาด้วยความรักของพระเยซูคริสต์ ข้าพเจ้าขอสละความทุกข์ยาก ความเจ็บปวด และความยากจนทั้งหมด ข้าพเจ้าเอ่ยนามของท่าน ขอสละความทุกข์ยากและความขัดสนทั้งหมด ข้าพเจ้าเอ่ยนามของท่านอีกครั้ง ขอประกาศว่าในมือของข้าพเจ้ามีความเจริญรุ่งเรืองอย่างมาก และจากนี้ไปสิ่งใดที่ข้าพเจ้าสัมผัสจะเจริญรุ่งเรือง รายได้ของข้าพเจ้าจะเพิ่มขึ้นเป็น2 เท่า ข้าพเจ้าเอ่ยนามของท่านอีกครั้งหนึ่ง ร่ำรวย เพราะพระเจ้าทรงร่ำรวย จากนี้ไปลาก่อนความทุกข์ยากทั้งหลาย ลาก่อนความยากจน ลาก่อนการขาดแคลนเงินทอง ด้วยพลังแห่งศรัทธา ข้าพเจ้าเอ่ยนามของท่าน ขอขจัดดวงตาที่อิจฉา ริษยา และความทุกข์ยากทั้งหมด ข้าแต่พระเจ้า โปรดประทานความเจริญรุ่งเรือง แก่ข้าพเจ้าตอนนี้ ข้าพเจ้าขอเรียกโอกาสที่ยิ่งใหญ่ในการเติบโต และเจริญรุ่งเรืองเข้ามาหาข้าพเจ้า ข้าพเจ้าคือแสงสว่าง ข้าพเจ้าเอ่ยนามของท่าน ได้รับการส่องสว่าง ข้าพเจ้าเอ่ยนามของท่านอีกครั้ง ได้รับพร เหล่าทูตสวรรค์และเทพเจ้าอยู่กับข้าพเจ้า จากนี้ไป ข้าพเจ้า เอ่ยนามตนเองจะเติบโตและเจริญรุ่งเรือง ชีวิตของข้าพเจ้าเต็มไปด้วยความอุดมสมบูรณ์ แสงสว่างและพร ข้าพเจ้าได้รับพรและได้รับการส่องสว่าง ข้าพเจ้าสารภาพว่าชีวิตของข้าพเจ้าจะไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป ชีวิตของข้าพเจ้าจะได้รับพรและเจริญรุ่งเรืองยิ่งขึ้นเป็นพันเท่า ดังนั้นจึงเป็นเช่นนั้น อาเมน อภิดอนิสกุญญา จิสวเนตแปลและเรียบเรียง